ลงทุนกันขนาดท่านผู้ชมผม สุดยอดมากๆลงทุนกันเลยท่านผู้ชม อ๋อ ใช่บันไดเลยสองสี่หกเจ็ดขั้น ใช่บันไดเจ็ดขั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์แตกแน่ๆวันนี้เนาะ อ๋อแต่ท่านผู้ชม ใช่บันไดเจ็ดขั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปีนขึ้นไปบันไดแล้วก็ถ่ายกล้องใส่กล้อง ซูมไกลมากๆท่านผู้ชม กล้องเนี่ยซูมไกลมากๆเลยเนี่ยอยู่ไกลมากๆเลยเนี่ยเขาเจ้าเนี่ย โอ้โห มือกล้องเราทำได้จริงๆท่านผู้ชม ป๊อด เมืองไทยก็ เพิ่งจะเห็นเนี่ยเตรียมพร้อมกันมากๆเลยท่านผู้ชมเลย โอ้ใส่บันไดเจ็ดขั้นยังบ่พอนะ ค่าตั้งกล้องนี่สูงมากๆสูงกว่าบันไดเจ็ดขั้นอีกต่างหาก ให้ดูกันเลยท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะ เขาเจ้าทำได้ทำได้นะ สบายดีครับสบายดีครับเขยภูไทมาอีกแล้วเขยภูไทมาอีกแล้ว มื้อนี้เขยภูไทพามาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้จะเป็นวันเสาร์ วันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย มีคอนเสิร์ตมาจากประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้ามาแสดงอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวเขยภูไทจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะ ว่าจะสนุกแค่ไหนจะมันแค่ไหนเด้อท่านผู้ชมเด้อได้ยินแต่เสียงเพลงตึมๆอยู่เลยท่านผู้ชม เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทคิดว่าน่าจะซื้อตัวซื้อตัวเข้าไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ซื้อบัตรเข้าไปเนาะไปไปเข้าไปชมไปเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าคนต่อคิวเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม คนต่อคิวกันหลายอีหลีเด้อมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะ มีแต่ผู้สาว คนเกาหลีคนญี่ปุ่นเด้อท่านผู้ชม เขาเจ้าแต่งตัวกัน โอ้โหหัวดอนหัวแดงหัวดำมีหมดเลยท่านผู้ชม สุดยอดมากๆ จะจะมีสองเวทีสามเวทีเด้อท่านผู้ชมสองเวทีเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ดูได้แต่แค่ดูได้แค่ข้างนอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ สองเวที สุดยอดมากๆเนี่ยคนเยอะมากๆ เสียงโฮก็แซวๆเลย นี่คืออยู่รอบนอกเด้อท่านผู้ชมเข้าในบ่ได้เนาะ เข้าในบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะแล้วก็เพลงแรกนะคะมีชื่อว่าซานโคคุนะอาเมะนั่นเอง
เขยภูไทก็อยู่รอบนอก
ภาษาไทยนะคะก็คือชื่อว่าฝนราคะนั่นเองค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอเคงั้นบอกชื่อเพลงไปแล้วขอสัมภาษณ์ทั้งสองคนหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับสองเพลงนี้นะเอ้ยกับเพลงนี้นะคะเริ่มจากรันมาก่อนเลยก็ได้
อันนี้คือบรรยากาศอยู่รอบนอกเด้อท่านผู้ชมเด้อคนเยอะมากๆ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มันดีมากๆ มันก็แบบดีขึ้นมาเรื่อยๆ อีกอย่างที่อยากจะบอกก็คือรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร้องเพลงนี้คู่กับปิงค่ะ
เยอะมากๆเลย
แบบว่าปิงเป็นคนที่น่ารักมากๆ จริงๆ มีวันหนึ่งแบบหนูร้องไห้ปิงก็มาปลอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้เพลงนี้แล้วก็ได้ร้องคู่กับปิงด้วยค่ะ
แล้วปิงรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้ ทำไมถามคำว่ารู้สึกยังไงเหมือนไม่ได้ให้พูดกับเพลงแต่ให้พูดกับคนที่ร้องด้วยเลยอะ เฮ้ย อ่ะอ่ะปิงรู้สึกยังไงกับรันมาบ้าง ก็ รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะที่เพลงนี้ทำให้เราสนิทกับรันมามากขึ้น แล้วก็รันมาเป็นน้องรุ่นที่สามที่เรารู้สึกว่าทำงานด้วยบ่อยที่สุดแล้วเพราะเพลงนี้แล้วก็ทำให้แบบว่าในเพื่อนรุ่นหนึ่งของเราเรารู้จักแต่ลิงลิงอะไรแบบเนี้ยได้ทำงานกับมนุษย์ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คนเยอะมากๆท่านผู้ชม เข้าข้างในบ่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
แล้วก็รู้สึกว่ารันมาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี
โอ้โหสุดยอดมากๆ
passion กับการเป็นไอดอลมากๆ แล้วเราที่ได้ทำงานนี้ร่วมกับรันมาที่เองก็มีประสบการณ์มากมายแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย
เดี๋ยวเขยภูไทจะพาย่างพาชมไปเรื่อยๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ๆอย่างจากเพื่อนคนนี้ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆสำหรับโอกาสนี้ที่ได้ทำงานร่วมกันค่ะ
ว้าว กลับบ้านนอนดีกว่า
มีแดนเซอร์อีกคนนึงใช่ไหม
ดู
นั่นเอง
พวกกล้อง พวกถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้ เขาใช้
ได้อยู่ครับ
เขาเจ้าใช้เก้าอี้มาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ใช้เก้าอี้มาถ่ายเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆเลยนะ โอ้โห
ค่ะก็
นี่คือบรรยากาศอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะโอ้โห แน่นมากๆแน่นจริงๆ สุดยอดจริงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลงทุนกันขนาดท่านผู้ชมโห สุดยอดมากๆลงทุนกันเลยท่านผู้ชม อ๋อ ใช่บันไดเลยสองสี่หกเจ็ดขั้น ใช่บันไดเจ็ดขั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์แตกแน่ๆวันนี้เนาะ อ๋อแต่ท่านผู้ชม ใช่บันไดเจ็ดขั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปีนขึ้นไปบันไดแล้วก็ถ่ายกล้องใส่กล้อง ซูมไกลมากๆท่านผู้ชม กล้องเนี่ยซูมไกลมากๆเลยเนี่ยอยู่ไกลมากๆเลยเนี่ยเขาเจ้าเนี่ย โอ้โห มือกล้องเราทำได้จริงๆท่านผู้ชม ป๊อดเออไทยก็ เพิ่งจะเห็นเนี่ยเตรียมพร้อมกันมากๆเลยท่านผู้ชมเลย โอ้ใส่บันไดเจ็ดขั้นยังบ่พอนะ ค่าตั้งกล้องนี่สูงมากๆสูงกว่าบันไดเจ็ดขั้นอีกต่างหาก ให้ดูกันเลยท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะ เขาเจ้าทำได้ทำได้นะ ก็ สุดยอดมากๆ มือกล้องช่างภาพแต่ละคนเนี่ยสุดยอดจริงๆ โอ้โหสู้สู้จริงๆ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาย่างกันไปเบิ่งข้างในเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ๋อจ้ะ โอ้
แต่ว่าวันนี้คือที่บ้านหนูมาดูได้แล้วนะคะ อยู่ตรงไหน ไม่รู้ แต่ว่าแต่ว่าเราได้เจอกันแล้ววันนี้มาเป็น เซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ดีใจมากๆที่เขาได้มาเห็นหนูใน position
อ๋อแต่สุดยอด
ใน position ที่หนูเป็น center ในวันนี้พอดีแบบว่าหนูยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็คือตั้งแต่ปีใหม่มาจนครึ่งปีแล้วหนูก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
<laughs> เยอะ มากๆ
แฟนๆจากเล็กนั่นแหละค่ะก็ภูมิใจมากๆที่ได้มาเป็น center เพลงนี้แล้วก็มีแฟนคลับทุกคนที่เล็งเห็นและที่ เจ เอฟ โฟร์ นะคะมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยัง support พวกเราเสมอนะคะ
ร้องกันลั่นเลยท่านผู้ชม โอ้โห เคยใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้คลิปนี้เคยใจจะลาจบชำนี้ก่อน ขอบคุณครับ